ความเจ็บอาการเจ็บป่วยของคุณแม่คุณราตรี
ครับ
สุขภาพของคุณแม่คุณวีระ
อืม
เรื่องสุดท้ายคือความเป็นห่วงของครอบครัว
ครับ
กับเพื่อนๆนะก็เสร็จแล้วก็สรุปกันว่าครอบครัวเนี่ย ก็จะให้ทางทนายความกัมพูชาเนี่ย
ครับ
ไม่ยื่นอุทธรณ์
อืม
แล้วทางครอบครัวเนี่ย ก็จะยื่นทำหนังสือทางสถานทูตไทย
ครับ
ขอให้สถานทูตไทยทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ
อืม
แล้วก็กระบวนการก็ว่ากันไปตามกระบวนการทั้งหมดสามประเด็น
ฮะ
ก็
ครับ
เสร็จแล้วครับผม
ก็ ฮะ เห็นข่าวออกมาในเชิงที่ว่าหลังจากที่คุณแม่กับคุณวีระไปพบกับท่านนายกแล้วท่าทีเปลี่ยนไปถึงไม่ยื่นอุทธรณ์จริงไหมฮะ
เออผมผมวันนั้นผมไปผมไปด้วย
ครับ
วันนั้นผมไปในฐานะที่ผมจะไปคุยกับนายกเรื่อง
อืม
ขอเรื่องเอกสารเพราะผมเนี่ยมีหน้าที่ในการทำเอกสารในการจะฟ้องระบบศาลระหว่างประเทศ
ครับ
คุณแม่คุณวีระเนี่ยก็ถามก็ปรึกษานายกว่าเขาเนี่ย จะขอให้ทางรัฐบาลช่วยพิจารณาเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษนายกก็บอกว่าเรื่องนี้ถ้าขอจะขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยเราต้องอย่าลืมเราต้องเรื่องอุทธรณ์เราอย่าให้ขาด
อืม ครับ
ก็แต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ยินดีที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่อะไรทำนองนี้นะฮะ
ครับ
แล้วคุณแม่คุณวีระก็ไปพบคุณวีระครับพูดถึงเจ็ดประเด็นที่ผมอ้างถึงเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
อืม อ่าฮะฮะ
เขาทำหนังสือถึงผมวันนี้นะเจ็ดประเด็นเนี่ยเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยคุณชวนนท์ให้สัมภาษณ์
ครับ ครับ อืม
ผู้สื่อข่าวก็โทรมาหาผมเยอะมากเลยนะ
ครับ
ผมก็บอกที่ผมรู้ว่าอย่างนี้แต่เพื่อความเพื่อทุกคนสบายใจเนี่ยผมให้คุณทางคุณแม่คุณวีระคุณครอบครัวเขาเนี่ย ทำเป็นหนังสือมาว่าเขาประเด็นอะไรบ้างที่จะต้องพูดผู้สื่อข่าวฟัง
ครับ
เขาก็ทำมาให้ตามนั้นแล้วก็ถามผมว่ากรณีแบบนี้มันจะมีผลอะไรต่อคดีไหม
อืม อืม
ผมในฐานะที่เป็นทนายความผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้การที่จะดำเนินคดีระหว่างประเทศเนี่ยนะ
ครับ
มันมันคดีเนี่ยเมื่อศาลศาลกัมพูชาไม่มีอำนาจเนี่ยหมายความการที่ขังคุณวีระอยู่เนี่ย
อ่า
มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอก
อ่า
เพราะว่าเพราะการดำเนินคดีมันความผิดสำเร็จแล้วไง
ครับ
กัมพูชาดำเนินการแล้วขังแล้วจับขังแล้วมันก็หากหากองค์กรระหว่างประเทศเขาพิจารณาแล้วความผิดก็ต้องผิดอยู่ดีมันจะผิดจะขังเดียว
ฮะ ตกตกลงวันนี้จะขอขอพระราชทานอภัยโทษใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้มันมีข่าวร้ายออกมาวันนี้ เพราะว่าฮุนเซนออกมาให้สัมภาษณ์
ครับ
ว่าเขาไม่สามารถที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้กับฮุนเซนให้กับคุณวีระกับคุณราตรีได้ ยกเว้นว่าทั้งสองคนนั้นต้องได้รับโทษสองในสามแล้วเนี่ย มันมีนัยสำคัญอะไรกับการทำงานของทนายความหลังจากนี้ไปไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะผมผมต้องเรียนเนี่ยคดีคดีเนี้ยนะฮะ คุณของของวิศวกรไทยชื่อคุณอะไรนะคุณศิวรักษ์อ่ะ
คุณศิวรักษ์ครับ
ข้อหาเดียวคุณวีระเลย
อืม ฮะ
ศาลสั่งจำคุกแปดปี
ครับ
แล้วก็พระราชทานอภัยโทษภายในสองสามวัน
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยผมก็มองว่าเรื่องนี้แต่ขณะนี้นะผมว่าประเด็นทั้งหลายแหล่เนี่ยอยู่ที่รัฐบาลในขณะนี้นะฮะ
ครับ
รัฐบาลต้องใช้ เจรจาทางการทูตทางต่างๆเนี่ยเพื่อจะต้องคือเรื่องนี้ตอนนี้ตอนนี้ญาติเขาโยนให้รัฐบาลดำเนินการแล้ว
อืม
ก็เป็นหน้าที่รัฐบาลที่จะต้องดำเนินการเพราะว่ามันที่บอกที่บอกที่ท่านผู้ชมออกมาพูดได้เลยนะฮะ
ครับ
มันขายกันจริงเพราะว่าคดีคุณศิวรักษ์เนี่ย ข้อหาจารกรรมเหมือนกันศาลตัดสินจำคุกแปดปีเหมือนกัน
อ่า
ก็ขอพระราชทานอภัยโทษภายในสามวัน ซึ่งสิ่งนี้มันก็เลยขัดแย้งกันเพราะนั้น
อืม
สิ่งที่ที่พูดเนี่ยผมก็มองว่ามันอยู่ขณะนี้
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะเจรจาวิธีไหน
ครับ
จะให้เขายอมรับอย่างไร
ครับ
ครับ
ฮะภาพวันนี้ที่คุณไตรรงค์ไปพบกับฮุนเซนพร้อมๆกับคุณอลงกรณ์พลบุตร
ครับ
ภาพการกอดกันกับผู้นำของกัมพูชา
ครับ
มันพอจะช่วยอะไรบ้างไหมฮะกับคุณวีระคุณราตรี
ก็ผมต้องเรียนนะครับว่ามันอยู่ที่การเจรจาของเรากับคุณคุณฮุนเซนเพราะอะไรไหมฮะเพราะทุกวันเนี่ยทุกอย่างกระบวนการทุกอย่างอยู่ที่คุณฮุนเซนคนเดียว
อืม อืม
ในวงในวงการถึงผมผมต้องเรียนถึงว่าถึงจะอุทธรณ์จะฎีกายังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเราก็รู้ๆอยู่ศาลกัมพูชาเนี่ยนะ
ครับ
เขาคงไม่ไม่ทำตามเลยหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าการเจรจาระหว่างสองสองฝ่ายเนี่ยว่าจะบรรลุผลแค่ไหนอย่างไร
อืม ฮะ
แต่แต่ว่าคดีมีตัวอย่างมาแล้วนะ
ครับ
คดีคดีคดี
อืม
คุณศิวรักษ์เนี่ยนะ
ฮะ
ก็ข้อหาเดียวกันข้อหาฆาตกรรมเหมือนกันโทษจำคุกเท่ากันอะไรทุกอย่างเท่ากันหมดเนี่ย
อืม ครับ
แล้วคดีนั้นไม่จำเป็นเห็นไม่จำเป็นต้องลงโทษสองในสามเลย
คุณณัฐพรจะไปกัมพูชาอีกเมื่อไหร่ครับ
ผมว่าคงจะต้องถ้าเกิดว่ามีความเรื่องในในความชัดเจนในเรื่องกรณีที่จะต้องทำ
ตอนนี้ลำบากไหมฮะตอนนี้ลำบากไหมครับ
ลำบากก็มันเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเราเราไม่เลือกความร่วมมือคือจริงๆเรื่องนี้มันผมว่ามันอยู่ที่คนคนเดียวอะ
อืม อืม
แต่เราพูดกันแบบตรงมาตรงมานะก็อยู่ที่ท่านฮุนเซนคนเดียวท่านฮุนเซนเขาเขาดำเนินการอย่างนี้มันก็จบ
ครับ ครับก็หวังว่าวันนี้คุณไตรรงค์น่าจะคุยประเด็นนี้กับทางคุณเซนด้วยนะฮะ
ผมก็หวังอย่างนั้นนะผมก็หวังว่าผมก็หวังว่าเออสองคนนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นผลทางบวกต่อต่อของคุณวีระคุณราตรี
ครับ อืม ครับครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณนะคุณณัฐพรครับ
ได้ครับคุณธรรมศักดิ์ครับยินดีครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ คุณณัฐพรโตประยูรนะฮะทนายความของคุณวีระกับคุณราตรี อีกเรื่องหนึ่งฮะท่านอาจารย์วรนัยครับก็คือเรื่องของการประชุมยูเนสโก ที่จะมีการประชุมกันในเดือนมิถุนายนนี้ที่บาห์เรน วันนี้คุณสุวิทย์คุณกิติซึ่งไปพูดคุยเจรจากันก่อนหน้านั้นที่ฝรั่งเศสก็ได้กลับมารายงานกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราหยิบยกขึ้นมาว่าอยากจะให้เวทีของการประชุมยูเนสโกเนี่ย มันเลื่อนของการเรื่องของการขึ้นทะเบียนเนี่ยออกไปก่อนแล้วดูเหมือนว่าในเวทีส่วนหนึ่งของการประชุมที่ ยู เอ็น เอส ซี นั้นเราก็พยายามจะยกเรื่องนี้พูดคุยในเวทีของ ยู เอ็น ด้วยเนี่ยมองประเด็นนี้ไงฮะอาจารย์ครับ
เราพูดใน ยู เอ็น เอส ซี แต่ว่า ยู เอ็น เอส ซี ไม่มีคำแถลงใดที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเรายื่นผิดผิดที่อีกแล้ว
ไม่มี ครับ อืม อืม
เดี๋ยวจะเหมือน สองห้าศูนย์ห้า อีกแล้ว
ครับ
คือ ชัดๆนะครับว่าถ้าเรายื่นไปประท้วงประธานยูเนสโกที่บาห์เรน
อ่า
เขาก็ต้องเลื่อนออกไปอีกเขาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเราประท้วงปีนี้เขาก็ประท้วงเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆท่านสุวิทย์ก็ทำสำเร็จแล้วนะครับจริงๆท่านสุวิทย์ก็ได้เจรจาแล้วว่าเนี่ยมันมีความขัดแย้งนะ
อืม เลื่อนไปเรื่อยๆอืม ครับ
อยากให้ทางยูเนสโกเนี่ยเข้ามา มาดูแลมาประสาน
อ่า
ระหว่างยูเนสโกไทยกับยูเนสโกกัมพูชาระหว่างรัฐบาลทางวัฒนธรรมอันนี้เป็นงานศึกวัฒนธรรมนะฮะ
ครับ อืม
อย่าไปบอกเป็นศึกการเมืองนะถ้าเอาไปรวมกันเมื่อไหร่เนี่ยก็ มันก็จะตอบอะไรกันไม่ได้
ครับ
นี่ผมเชื่อว่าท่านโสมสุดากับท่านธาราพงศ์ซึ่งซึ่งเป็นแม่ทัพวัฒนธรรมของเรานะเตรียมแล้วครับรัฐมนตรีทางวัฒนธรรมออกข่าวเรียบร้อยว่าเตรียมข้อมูลที่จะ
เออเป็นหนึ่งในกรรมการอืม ครับ อืม
คุย
อืม
อันนี้ถ้าเกิดเราไปเห็นข่าวว่าจะไป
เออ
ไล่ไปไม่ให้เขาเข้ามา
อืม
แล้วจะคุย
เขาจะมาเข้ามาดูปราสาทพระวิหารเราก็บอกว่าเข้ามาขอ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 ไอก่อนหรือเปล่า
ก็ไปด้วยฮะ เราไปด้วยฮะเราก็ขอขึ้นไปด้วยเขมรให้ไหมให้ฮะเพราะเราเป็นเราเป็นสมาชิก
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเราถอนตัวเมื่อไหร่เขาก็ไม่ขึ้นนะฮะ
ครับ
เราต้องได้ขึ้นนะเพราะตอนนี้
อืม
ปราสาทพระวิหารไม่ได้เป็นของชาวกัมพูชานะฮะเป็นของชาวโลกฮะ
ครับ ครับ
งั้นขนาดแหม เจ บี ซี กับ
อืม
คณะยังขึ้นไปดูวัดแก้วได้ท่านแม่ทัพภาคสองเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย
อืม ครับ
ท่านสมจะไปได้อยู่แล้วครับ
อืม
เราก็ไปให้ข้อมูลกันเพื่อที่จะ
ครับ
ปราณีประนอมในการใช้พื้นที่
อืม
ข้างเคียง
ครับ
หรือให้ข้อมูลที่แท้จริงแต่ไม่เกี่ยวข้องกับการที่จะบอกว่ามีทหารหรือไม่มีทหารเพราะนี่คือศึกวัฒนธรรม
อ่า ครับ
งั้นข้อมูลที่ตรงนะฮะผมเชื่อว่า
อืม
กรมศิลปากรกับ สำนักโบราณคดีท่านได้เตรียมไว้หมดแล้ว
ครับมองดูการประชุม
ครับ
เจ บี ซี ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ก็ใกล้เคียงกับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เราจะประชุม เจ บี ซี แต่จนถึงณขณะนี้ยังไม่มีกระแสตอบรับจากกัมพูชานะฮะว่าจะมาประชุม เจ บี ซี หรือไม่
อยู่ที่ยี่สิบสองครับ
อ่า
ถ้ายี่สิบสองเราเราเปลี่ยนแม่ทัพหน่อยตั้งคณะทำให้มันดูเนียนหน่อย
อืม อาจารย์ดูเหมือนจะเชียร์คุณไตรรงค์มากเลยฮะเนี่ย
อ๋อไม่ฮะท่านสุเทพก็ได้
เอาสุเทพก็ได้
ท่านสุเทพก็ยังไปกอดท่านฮุนเซนได้เลยอ่ะเผลอๆท่านนายกไปเองได้เลย
อืม เออดูเป็นคุณูปการมากกว่าคุณประสิทธิ์นะ
คือคือ คือไม่ใช่ว่าท่านกสิทธิ์ผิด
ครับ
แต่เหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยมันมันไม่ดีรู้ว่าเออมันหมั่นไส้กัน
อืม มันพลาดมันหมั่นไส้มันไม่คุยกัน
ฮะ ฮะเราอาจจะ
ก็เปลี่ยนคนอื่นไปสิ
ขลับเลยที่ใช้คณะของกระทรวงการต่างประเทศเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศผมขอชมผ่านเลยนะฮะ
อืม อ่า
ทุกท่านเก่งทุกคนนะครับ
ครับ
ภาษาอังกฤษภาษาการอ่านเอกสารอะไรท่านเก่งมากๆ
ครับ
แต่ไม่ใช้เขาอะครับ
เออ
คณะเอาคณะของปลัดกระทรวงก็ได้ออกขึ้นไปเลยเป็นแม่ทัพแทนแต่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านกสิทธิ์พิรม
อ่า ครับ คนที่ชื่อเกษตรเมื่อไหร่
ก็ได้ครับ
ก็จะสนธยาอย่างนี้แหละ
ครับแต่ถ้าท่านกสิทธิ์นั่นเองเนี่ยบางครั้งท่านก็อยู่ที่ท่านนะครับ
อืม
ว่าท่านจะจะยาวออกนะฮะผมยังเชียร์ให้ท่านอยู่เป็นรัฐมนตรีจนจบรัฐบาลไป
อืม อืม เอาอยู่ไปจนจบเลย
ฮะไม่เป็นไรแต่บางครั้งเนี่ย
<laughs> อืม
ลด ความเป็นตัวความความยิ่งใหญ่ในตัวท่านลงหน่อย
ครับ
นะครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับข้าราชการในกระทรวงเนี่ยได้มีโอกาสแสดงสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยกับท่านบ้าง
อืม ครับ ฮะ
แล้วเมื่อเมื่อท่านยอมรับและท่านสามารถที่จะ ร่วมกันได้เมื่อนั้นกัมพูชากับไทยก็จะร่วมกันได้แค่ในกระทรวงยัง
อืม ครับ อ่า
ยังร่วมกันไม่ได้อย่าไปหวังว่าจะร่วมกับใครนะ
มองทางออกหลังจากนี้ไปมันพอจะมีช่องทางที่เป็นทางออกระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างไรกันบ้างและหันมาพูดคุยเจรจากันเหมือนเดิมเป็นไปได้ไหม
โอ้ยอีกสองเดือนก็คุยกันแล้วฮะ
ครับ
ถ้าตราบใดคือการปะทะตามแนวชายแดนเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะเป็นการชิงพื้นที่ทางยุทธศาสตร์เป็นธรรมดา
อืม ครับ
อย่างภูมะเขือเนี่ยถ้าใครอยากเห็นว่าฐานฐานกัมพูชาตั้งห่างจากฐานไทยแค่ สามสิบเมตรสี่สิบเมตรอ่ะ
อืม อืม
เอาไม่ไกลเกินร้อยเมตรอ่ะ
อืม
ก็อยู่บนเทือกเดียวกัน
ครับ
ถามว่าตอนตอนที่ไม่มีเรื่องเนี่ยทุกคนทานข้าวด้วยกัน
ฮะ
กินไก่ย่างมาทำนะฮะบอกไข่มดแดงอะไรเงี้ย
ครับ
พอถึงวันนี้ปุ๊บอ่ะต้องยิงกันแต่ความเป็นจริงก็คืออย่าไปเอาพื้นที่ ความขัดแย้งการปะทะกันซึ่งเป็นไม่ใช่เรื่องใหญ่
ครับ
การแก้ไขก็คือการเปิดโอกาสให้กับบุคคลอื่นๆซึ่งผมแนะนำนะครับในฐานะนักมนุษยวิทยาต้องแนะนำทางวัฒนธรรม
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านท่านท่านสมสุดาท่านก็เป็นยูเนสโกคนหนึ่งท่านก็ไม่ใช่ถึงขนาดว่าไม่มีข้อมูลผมว่าท่านก็ข้อมูลลึก
ครับ
แม้กระทั่ง อ่ะเราอาจจะไม่พอใจกลุ่มนักวิชาการกลุ่มหนึ่งซึ่งอ่าไปรับจ้างทำทำ
อืม อืม กระทรวงการต่างประเทศอ่ะ
อ่า เราก็หาอาจารย์อีกกลุ่มหนึ่งหรือ
อืม
สร้างคณะขึ้นมา
อืม
โดยมีแม่ทัพก็คือ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศวงเล็บท่านกสิทธิ์พิรม
อืม
เปลี่ยนบทบาทการการต่อสู้อะครับยังไงการต่อสู้ครั้งนี้คือการผมบอกเลยครับใคร
ครับ อืม อืม
ก้มหัวก่อนใครลดอคติใครลดทิฐิได้ก่อนเป็นผู้ชนะ
อืม
ในเวทีโลกนะครับ
ครับ
และเราจะทำให้สันติสุขเกิดขึ้นมา ลองดูดิฮะ
ครับ
ทหารก็ทำดีอยู่แล้วอย่างอย่างท่านแม่ทัพภาคสองกับหน่วยรบแถวชายแดนโอ้ยเขมรไม่ได้กระดิกเลยฮะ
ฮะ อืม
ดีมาตลอด
ครับ
ก็ก็ก็ฝาก
ครับ
ชื่นชมท่านไว้ด้วยนะตอนนี้ครับ
อย่างน้อยวันนี้ก็เห็นภาพคุณไตรรงค์ที่ไปจับมือกับคุณเซนเนี่ยมันน่าจะเริ่มเป็นภาพที่ดีแล้ว
ดีมาอยู่แล้วครับมันดีจริงๆคือ
อืม
คือแค่ แค่แค่หยุดเอาความเชื่อของเรากลุ่มคนทุกกลุ่มคนนะ
ครับ ครับ
หยุดความเชื่อเอาความเชื่อของเราโอเคเข้าใจ
อืม
อย่างท่านวีระเนี่ยที่ไปอยู่ในกัมพูชาเนี่ย
ครับ
ผมยังเคารพท่านนะยังชื่นชมท่านว่ามีจุดยืนที่จะรักษาหรือชื่นในอธิปไตยหรืออะไรที่แต่ในความคิดของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเรา
อืม อืม
ลดลาวาศอก
อืม
นะครับทางศาสนาคงเรียกว่าลดอคตินะครับยังใช้อยู่แล้วเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาทำงานแทนใช่เรายังไม่ชอบกัมพูชา
อืม ครับ
ท่านก็ไม่ต้องเข้าไปคุยกับเขาเอาคนอื่นที่เขาชอบกัมพูชาไปคุยหน่อย
อืม อืม
แล้วท่านวีระก็จะได้ออกเร็วขึ้น
อืม
นะครับการเศรษฐกิจการค้าสงครามก็หยุดชายแดนก็
ครับ
happy เผลอๆจัดงานฉลองชายแดนกันสักรอบนึง
ครับ
ครับก็ซาโดตาแบบเขมรสูงเขมรล่างเขาก็ทำกันอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ที่ดาตาเมือนก็ชาวเขมรเขมรฝั่งไทยหรือเขมรเขมรเขมรกลอมเขมรลือนะฮะเขมรรอเขมรลือก็มาประสานมันมันมีอยู่แล้วทำไมเราไม่ใช้กลไกทางวัฒนธรรมเป็นพระเอกบ้าง
ครับ อืม ครับ ครับ
ทำไมต้องใช้กลไกทางทหารหรือใช้กลไกทางการเมืองอย่างเดียว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้ณตอนนี้ก็คือ อ่า ทุกคนที่เชื่อเนี่ยก็เชื่อต่อไป
ครับ
แต่อย่ากล่าวว่าอะไรผู้อื่นเพราะผมยังเชื่อมั่นว่า
อืม
วันนี้คนไทยไม่มีใครข้างชาติผมมั่นใจไม่มีใคร มีฝีมือพอที่จะข้างชาติ
อืม
ไม่ถึงนะ
ไม่มีข้างชาติ
ไม่มีฝีมือพอฮะยังเด็กๆข้างชาตินี่
ครับ อืมอืม
ถ้ารู้จัก
อืม
เรากระบวนการมันจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แค่นี้หรอกมันต้องเริ่มโดยรัฐ
ครับ
และไม่มีใครขายชาติ
ครับ
ในเวลาเดียวกันคนไทยทุกคนมีแต่คือคนไทยด้วยกันทั้งนั้น
อืม
ถ้าเราเชื่ออะไรก็ไม่ต้องไปตำหนิเพื่อน
อืม
เราก็ทำงานของเราเช่นคุณวีระเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณวีระเชื่อจนเดินเข้าไปในสิ่งที่วีระเชื่อถึงแม้จะเป็นความผิดพลาดก็ต้องยอมรับความผิดพลาด
ครับ อืม
แล้ว ยอมที่จะลดทิฏฐิมานะถอยกลับมาเพื่อที่จะมาทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อต่อไปอีก
ครับ
ไม่ใช่ตายกันวันนี้พรุ่งนี้ครับแต่ถ้ายังดื้อดึงหรือว่าจะเชื่อในความเชื่อหลายคนนะครับจำไว้ว่าสงครามครูเสดตายกันเป็นล้านเพราะอะไร
ครับ อืม อืม อืม
เชื่อครับความเชื่อ belief
ครับ
ครับผม
ครับก็เชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ทางท่านอาจารย์วรนัยพงษาชลากรได้สะท้อนผ่านรายการจับข่าวคุยในคืนนี้นะครับก็คงจะได้มุมมองหลากหลายแง่มุมนะครับสิ่งนี้นะครับฝากไปถึงผู้นำของรัฐบาลฝากไปถึงทุกภาคส่วนนะครับในขณะนี้ที่กำลังขับเคลื่อนภายใต้การทำงานของแต่ละส่วนเราเชื่อว่าแต่ละฝ่ายแต่ละส่วนนั้นท่านก็มีเหตุผลของท่านแต่ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้อย่างที่ท่านอาจารย์วรนัยได้ว่ามานะครับไม่มีใครข้างชาติหรอกครับทุกคนรักชาติเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าทางออกของปัญหานั้นจะออกมาอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับอาจารย์ครับครับแล้วก็คืนนี้รายการจับข่าวคุยลาไปก่อนพบกับจับข่าวคุยได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับคืนนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ